สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี อ่าสวัสดีวันสงกรานต์ วันที่สิบห้า เมษายนหกแปดครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็น เส้นบขสนะครับผมวิ่งเข้ามาติดมากเลยโคตรติดเลย วันนี้ก็เลยได้แอบฝั่งโน้นนะครับฝั่งฟ้าไทย ปกติจะจอดฝั่งนี้ พอมาต้องวนเข้าโน่นมานี่ ผมไม่ได้ไปฝั่งนั้นนะ เดิมทีว่าจะเอามาจอดต่อหน้าคันนี้ มาไม่ถึง รถเยอะเกิน ยังติดอ่ะ เลยต้องแอบฝั่งโน้นไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยวจะพาเดินดู เล็กน้อย โอ้กู้ภัยคันนี้เสียงดีเว้ย เดินแอบเข้าฝั่งร้านเขา นี่เดิมทีผมว่าผมจะมากลับรถตรงนี้นะ ติดหนักเลย สามแยกไปบขสนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็น ที่ขายของ แยกไฟแดงบขสนะครับ อ่ะ ตรงไปก็ ถึงแล้ว วิ่งขึ้นไปก็จะเป็นถนนซุนแห่ง น่าจะมีคอนเสิร์ตอยู่ อ่าลานรถไฟหรือเปล่าไม่มั่นใจนะมองเห็นแต่ไฟนู้นไกลๆเนาะ นู้นอยู่นู่นนะครับ ติดเนิบไม่ขยับ ไอ้พวกนี้ก็จะออก แต่อีกสักพักผมก็จะไปย้าย คิดว่าน่าจะได้ย้ายนะ ถ้าไม่มีถ้าโล่งๆอย่างนี้เนี่ยมีสิทธิ์ มากลับรถตรงนี้ได้ วิ่งขึ้นนี่ กลับรถลง ฝั่งนี้ยังขยับไม่ได้ แต่วันนี้ดีหน่อย มันยังวิ่งสวนเลนกันได้เหรอ เมื่อวานสวนเลนไม่ได้เลย แม่ผมติดใจเครื่องเสียงรถคันนี้มากเลยเนี่ยกู้ภัย สองซับต้องซับ ใหญ่พอสมควร อ่ะโคตรติดเลยเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน